ท่านผู้ชมสังเกตอย่างไหมครับ ว่า ถ้าดูซุ้มเสียงเนี่ยนะนักกฎหมายหลายคน รวมไปถึงบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยหลายคนสังเกตเห็นได้ชัดครับว่าพยายามแนะนำให้คุณสมรักษ์ บอกข้อเท็จจริงให้หมด แล้วก็พยายามจะแนะนำให้คุณสมรักษ์นั้นตัดสินใจจะรับสารภาพ ทีนี้มันก็มีมุมสู้เพราะคุณสมรักษ์ตัดสินใจจะปฏิเสธในการต่อสู้คดีต่อไปก็ยืนยันในการสู้คดีในชั้นศาลก็เข้าใจทั้งคู่นะครับทีนี้ วันนี้คำถามคือว่าเดินหน้าสู้ กับรับสารภาพ น้ำหนักทางไหนดูจะเป็นคุณมากกว่ากันนะ ทุกอย่างย้ำว่าต้องตัดสินในชั้นศาลนะครับเพียงแต่ว่าก็มีหลากหลายมุมมองครับท่านผู้ชมเราสมมุติว่าถ้าคุณสมรักษ์ตัดสินใจเดินหน้าสู้ อย่างที่เห็นว่าปฏิเสธทุกข้อหาเนี่ย มันจะมีสัก 2-3 ปมที่ต้องสู้ต้องคลายปม3ปมนี้ให้ได้ ปมแรกคือปมเรื่องการพรากและพาไป พรากและพาไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองต้องสู้ เรื่องของการยินยอมหรือไม่ยินยอมแต่เด็ก17เนี่ยแม้จะยินยอมก็ผิดอยู่ดีนะครับอันนี้ข้อหนึ่งนะ ท่านผู้ชมดูตรงกลางครับ อีกเรื่องนี้ต้องสู้ก็คือว่าการกระทำอนาจารก่อจูบลูบคลำ ซึ่งหลักฐานมันก็ค่อนข้างชัดว่าเกิดการทำอนาจารขึ้นหนักเบาอย่างไรก็ว่ากันไป ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คุณสมรักต้องสู้และหลายคนเป็นห่วงเรื่องนี้เนี่ย คือ พยายามข่มขืนกระทำชำเราหรือไม่ ซึ่งถ้ายึดตามข้อกล่าวหาทางตำรวจเขาก็แจ้งข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเพียงแต่คุณสมรักก็ต้องต่อสู้ว่ามิได้พยายามไม่ทำแบบนั้น น้ำหนักก็จะอยู่ที่พวกพยานที่เป็น DNA ที่บิ๊กโจ๊กบอกพวกสารคัดหลั่งพวกร่องรอยต่างๆซึ่งจะอยู่น้ำหนักในมือของทีมแพทย์ที่มีการตรวจพิสูจน์สารคัดหลั่งแบบนี้ ก็จะเข้าร่วมเป็นพยานในคดีนี้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ถ้าคุณสมรักตัดสินใจสู้ ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณสมรักสมมุติว่าขยับไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดตัดสินใจจะสารภาพนะครับ ท่านผู้ชมผมกางให้เห็นว่ามีสักอย่างน้อยๆ3คนนะที่ผมไปพูดคุยมา เห็นชัดๆว่าพยายามจะโน้มน้าวหรือว่าบอกกล่าวแนะนำให้คุณสมรักตัดสินใจจะ เข้า รับสารภาพหนึ่งคือพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร. สองก็คืออาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมสามคืออาจารย์เดชากิติวิทยานันท์นะครับ มุมอาจารย์ปรเมศวร์เนี่ยแกก็ให้ข้อมูลค่อนข้างน่าสนใจนะ แกก็บอกว่าถ้าให้มองส่วนตัว สู้เนี่ยมันก็มีมุมสู้แหละไม่ใช่ไม่มีเรื่องไม่รู้อายุ17ที่เราวิเคราะห์กันไปหมดแล้วไม่ได้พยายามอย่างนั้นเลยเพียงแต่ถ้าแนะนำนะ ลองฟังมุมอาจารย์ปรเมศวร์ดูว่าถ้าแนะนำให้รับสารภาพมันเป็นเพราะอะไรลองฟังบางช่วงดูครับ
ซึ่งพอมองการเป็นนักมวยระดับโลกเหรียญทองทำคุณงามความดีให้กับประเทศ ความเป็น เหยื่อ สภาพของเหยื่อ สภาพแวดล้อม ก็ คงไม่โดนจำคุกถึงขนาดถึงสุดท้ายหรอกนะ3 ถึง 15มันก็อยู่ ผมคิดว่า คิดเอาเองนะ ว่าอาจจะ5 ปีอัพ เพราะขนาดรองหัวหน้าพรรคการเมืองยัง2 ปี 8 เดือน แค่ ปกติแค่นั้นนะ ซึ่งที่ศาลเวลาเขาลงโทษเนี่ยเขาก็ดูสภาพของผู้ต้องหาผู้เสียหายผู้ต้องหามีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นวุฒิภาวะเป็นถึงรองหัวหน้าพรรคเป็นถึงเขาก็เอามาดู
องค์ประกอบ
ว่าควรจะมีวิจารณญาณอย่างไรในขณะเดียวกันคุณงามความดีก็อาจจะเป็นเหตุให้ พอสมควร
อันนี้เป็นมุมที่อาจารย์ปรเมศก็ชี้ให้เห็นถ้าเกิดรับสารภาพเนาะพี่ตาโอเคก็เข้าใจคุณสมรักษ์ในการสู้คดีทีนี้ถ้าขยับไปเรื่อยๆ บิ๊กโจ๊กพูดตรงกันอาจารย์ปรเมศพูดตรงกันอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์ก็พูดตรงกันว่าอยากจะรับสารภาพในมุมมองนักกฎหมายนะ ทีนี้ผมไปนั่งพูดคุยกับทนายเจมส์ นิติธร ทนายเจมส์ก็วิเคราะห์น่าสนใจเช่นเดียวกันฐานะที่ทำคดีนี้อยู่ในมือเยอะนะครับพี่เจมส์เนี่ย แกบอกว่าถ้าคุณสมรักษ์สู้เนี่ยนะ บอกว่าจะต้องเจออุปสรรคสัก3เรื่องซึ่งเป็นน้ำหนักข้อเท็จจริงที่ศาลท่านจะพิจารณา 1. ศาลท่านยึดพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญเหมือนที่บิ๊กโจ๊กพูดเลยครับ มากกว่าน้ำหนักพยานบุคคลอีก แล้วช็อตที่2ที่ต้องเจอเนี่ยก็คือว่า คือน้องไปแจ้งความค่อนข้างเร็ว ไปหาตำรวจเร็ว พอไปแจ้งความเร็วเนี่ย น้ำหนักเรื่องการกลั่นแกล้งหรือการใส่ความมันเลยน้อยลงไปนึกออกไหมครับคือมันไม่มีเหตุให้กลั่นแกล้งอันนี้จากประสบการณ์การทำคดีนะ แล้ว3ก็คือว่าไม่พบประวัติพฤติกรรมพฤติการการวางแผนเป็นกระบวนการสัก 3-4 เรื่องเนี่ยศาลท่านดูนะครับดูแน่ๆแหละครับอันนี้ถ้าคุณสมบัติตัดสินใจสู้ ก็ต้องใช้เวลาพักใหญ่ แล้วก็เจอ3เรื่องหลักๆตรงนี้ ทนายเจมส์ยังวิเคราะห์ต่อว่าถ้ามองลึกลงไปเนี่ย คุณสมรักษ์เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ เรื่องอายุของน้องเคยบอก2ครั้งบอกครั้งแรกตอนอยู่ในผับ แล้วก็บอกมาเสร็จปุ๊บคุณสมรักษ์ไม่เชื่อ ว่าน้องอายุ17เพราะว่าผับต้องคนอายุ20ขึ้นไป แล้วบอกอีกครั้งหนึ่งช่วงที่อยู่ที่โรงแรม ไอ้ช็อตเนี้ยน่าสนใจ ทนายเจมส์ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะ ทำไมณวินาทีที่อยู่ในห้อง น้องถึงบอกคุณสมรักษ์อีกรอบหนึ่งว่าหนูอายุ17ถ้าเป็นตามนี้นะ ทนายเจมส์ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้น่าสนใจมากลองฟังข้อมูลชุดนี้ดูครับ
เขาคือคนที่ไม่ใช่ คนกะเลวราชอ่ะ
อืมอืมอืม
เขาคือบุคคลที่มีชื่อเสียงประกอบคุณงามความดีมาก่อน
อืม อืมครับ
พูดแบบไหนยังไงคนเขาก็เชื่อคนเขาก็รัก
อ่า อ่า
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นณวันนี้สาเหตุที่คุณทำลงไปมันคืออะไร
อืมอืมอืม
นะครับทำไมถึง ผมรับสารภาพก็ได้ว่าผมพาเด็กไปจริงๆคุยแบบไหนคุยยังไงอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าคดีนี้มันคือคดีตัวอย่างนะที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยกลัวที่จะทำอะไรกับเด็ก
อืม ครับ
กลัวเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเอ้ยจะทำอะไรก็ขอดูบัตรประชาชนหน่อยขอดูบัตรประชาชนก่อนอะไรเงี้ย
ยับยั้งตัวเองเออเออ เออ
นะครับ
ทำไมถึง คือมันเป็นอย่างนี้ได้ไหมพี่เจมส์คือถ้าเกิดว่าผมถอดใจคุณสมรักนะ เฮ้ยมั่นใจว่าเราไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆอ่ะเราก็เลยไม่อยากจะยอมรับอ่ะมันเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
อ่า
เป็นไปได้
ก็คือแบบเฮ้ยเข้าใจนะว่าคือเด็กนะแต่เราไม่ได้มีเจตนานั้นจริงๆนี่หว่ากูก็ปฏิเสธสิวะกูจะไปยอมรับทำไมอ่ะ
เข้าใจคือต้องมองในมุมนี้ว่า ในมุมของเรา คือมุมหนึ่งมุมมองเท่านั้นเอง
อืม
มุมมองของตำรวจมองไงไม่รู้อัยการมองไงไม่รู้ที่สำคัญศาลมองยังไงไม่รู้
อืม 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 เนี่ยครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทนายเจมส์ก็วิเคราะห์เอาไว้แล้วก็บอกต่อนะว่ามุมที่ทนายเจมส์วิเคราะห์เนี่ย ทนายเจมส์มองว่ามี2ช็อต กราฟิกชุดนี้จะเห็นนะครับ สู้เรื่องยอมกับไม่ยอมใช่ไหมบอกว่ายอมไปด้วยเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่ายอมไปแล้วอยากจะให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย อันนี้มุมทนายเจมส์กราฟิกจะเห็นนะครับพอทนายเจมส์บอกแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำหนักในการสู้มันเลยดูค่อนข้างยากโดยเฉพาะข้อหาพยายาม เนี่ยครับดังนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งที่ ก็อยากให้ฟังดูว่าในมุมนักกฎหมายที่ทำคดีแบบนี้เขาคิดอย่างไรลองฟังอีกสักช่วงหนึ่งบางช่วงบางตอนดูครับ
ทำไมเขาถึงบอกว่าเขาถึงอายุ17 สังเกตไหม
อืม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 
ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะกำลังโดนลวนลามอยู่อันนี้คิดเองนะเขาโดนลวนลามอยู่เขาก็เลยบอกว่าพี่ทำหนูเลยหนูแค่ 17ก็เลยถึงหยุด
อ๋อ อ๋อ มิฉะนั้นถ้าไม่รู้สึกแบบนั้นอาจจะไม่พูดเรื่องอายุ
ถูกแล้วเขาพูดเรื่องอายุทำไม
อ๋อ
ในเมื่อคุณถามกันอยู่ใน
เออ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 
ผับมารอบนึงแล้วถูกปะอยู่ในโรงแรมทำไมมีประโยคนี้ขึ้นมา
ครับ จะพูดอีกทำไมถ้าไม่มีเหตุเฮ้ย
ถูก เพราะเขาพูดคำนี้เลยถึงหยุด
อืม
เห็นไหมฮะ
โอ้โหมันเลยเป็นน้ำหนัก
ใช่ ผมก็เลยบอกไงว่าน้ำหนักของเด็กคือเด็กก็ได้เปรียบด้วยความเป็นเด็กอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
พี่สมรักจะสู้เคสนี้ชนะนะครับอีกอันนึงนะจะต้องทำลายน้ำหนักพยาน
อืม
คือเด็กคนนี้
อืม
ทำลายน้ำหนักพยานตรงไหนหนึ่งมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนเปล่า
อืม
มีการเรียกร้องเงินอะไรก่อนหน้านั้นไหมแล้วคุณไม่ให้เขาเขาก็เลย
ครับ ครับ
มา แจ้งความเท็จ
ครับ
นี่เนาะอันที่หนึ่ง
อืมอืม
อันที่สอง เด็กคนนี้เคยมีประวัติที่ไปเรียกร้องเงินคนอื่นหรือเปล่า
อืม
อย่างนี้นะครับ
อืม
ถ้ามี ก็เอามาทำลายน้ำหนักพยานปากนี้ได้
นี่ครับนี่แล้วสิ่งที่ทนายเจมส์หล่นความเห็นเอาไว้ก็คือบอกว่าโอเค พยานแวดล้อมต่างๆเช่นกลุ่มเพื่อนนะครับก็อาจบ่งชี้ได้ว่าเด็กอาจจะยอมไปด้วย แต่ทีนี้มุมหนึ่งเนี่ยนะคือกฎหมายเขาคุ้มครองเด็กอะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้สำคัญ